สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Grow Castle นะครับผมเกมแนวป้อมปราสาทครับผม ซึ่งในครั้งนี้ผมจะมาบอกทุกคนนะครับว่าเราสามารถไปด่านอื่นโดยที่ใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับผมถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเป็นยังไงงั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยตอนผมขอเปลี่ยนก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นธนูน้ำแข็งเดี๋ยวผมขออัปเดตพวกคนขุดแร่ก่อนนะ เราต้องการอัปเดตเยอะๆเลย โอเคมาเราดูครับ นี่ครับผม นี่เรากดปั๊บให้ข้ามด่าน 30 ไปยันตอนนี้เราอยู่ด่านที่856 ข้ามไปด่านที่ 880 นะครับโอ้ยเราต้องโจมตีก่อนเพราะว่า monster นั้นถือว่า damage แรงถ้าเราจะข้ามด่านไปนะครับ เราต้องเคลียร์หมดก่อนแล้วก็เราต้องใช้เพชร 30 อันในการแลกเปลี่ยนนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพิ่มเลือดก่อน ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ เดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดการก่อน โอ้โห โอ้โห คือแบบแรงมาก โอ้โห monster แรงมาก เราต้องเคลียร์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 มีบอสสองตัวด้วย เราต้องเคลียร์จัดการ นี่แน่ ชนะแล้วครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในด่านที่300เฮ้ย880นะครับ80 880เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมไปดูใหม่ มาเดี๋ยวเราเริ่มใหม่เริ่มใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านที่ 886 แล้วครับตอนนี้ โอ้โห ต่อไปก็เข้าสู่ด่าน 900 ครับ คือซึ่งใช้เวลาน้อยที่สุดเลย แต่เราต้องเคลียร์ monster ก่อนเพราะว่า monster นั้นเลือดเยอะมากทุกคน เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนใหญ่ ปืนใหญ่ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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 พลังคำสาปพลังคำสาปโอ้โห โหดมาก โหดมาก เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ เคลียร์ด่วน โอ้โหโอ้โห เคลียร์ด่วน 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 นี่ โอเคฮะ โอ้โห เรานี่มาผ่านมาไกลมาก เดี๋ยวผมขอไปอัพ โอเค อัพคนขุดแร่ก่อน ชวบชวบโอเค เรียบร้อย มาด่านต่อไปเป็นด่านที่ 940 ครับ โอ้โห คือแบบใช้เวลาน้อยที่สุด เดี๋ยวเราก็ใกล้เข้าสู่ด่านที่ 1,000 แล้วนะครับผม โอ้โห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 เคลียร์เคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยว เลือดเลือดเลือด เดี๋ยวตาย โอ้โห monster มา monster มา ยิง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 โอ้โหดีนะเราไม่ตาย ขอดูโฆษณาแป๊บโอ้โหเราได้เงินมาตั้ง5 ล้านแล้วนะครับ <laughs> ได้5 ล้านมาเรามาอัพบ้านของเรากันเราต้องให้ป้อมของเรานั้นมีเลือดเยอะที่สุดถ้าทุกคนอยากเล่นแบบนี้ผมแนะนำนะครับว่าให้ทุกคนฟาร์มเพชรให้เยอะๆนะครับผมฟาร์มเพชรไปเลย ตอนนี้เพชรผมก็หมดเกลี้ยงแล้ว คือแบบเพชรหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้ มันจะมีให้เลือกนะครับว่า เราจะเล่นข้ามไปด่านไหนอย่างเช่น10เพชรก็ต้องข้ามไปยัง10ด่าน หรือว่า20เพชรก็ต้องข้ามไป20เพชรแต่ผมใช้30เพชรเลยข้ามไปที่30เพชรเลย แต่ในนี้เล่นแบบธรรมดานะธรรมดาก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเล่นแบบธรรมดา ธรรมดาแบบง่ายๆโจมตีง่ายๆผมก็ไม่ค่อยรู้เลยนะว่ามันผ่านด่านได้ผมเพิ่งมารู้นี่แหละ เพิ่งมารู้ก็ผมลองใช้ดูไง โอเค เราชนะไหนดูสถิติฟีสถิติก็พลธนูเราใช้ได้อยู่ โหเคลียร์จากการได้เยอะมาก ออกเจ้าออกนี่ผมก็ไม่ได้อัพอะไรเลยนะเพราะว่ามันใช้กระดาษเยอะมาก เราต้องไปหาพวกบอสตีใหญ่ๆหน่อยอะ มานี่อัพไปด้วยอัพไปเยอะเลยเราต้องอัพทั้งพลธนูด้วยแล้วก็ป้อมของเราด้วยอัพให้มันมีเลือดเยอะที่สุดเลยนะ เจ้านี่ดูว่ามันตีได้ไหม โอ้โหตีไม่ได้ เลือดเยอะฝุดๆเลย ตีไม่ได้ครับทุกคน เหมือนว่าแถวนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่นะตัวเกมนี่มีอะไรมาใหม่ไหมพวกตัวละครอะไรมาใหม่ไหมเหมือนว่าไม่มีนะ ผมก็ไม่ได้มารีวิวตัวละครนะแค่มาเล่นข้ามด่านเฉยๆนะไม่ได้ มาอะไรมากแค่เราข้ามด่านเฉยๆทุกคน ถ้าทุกคนอยากฟาร์มเพชรให้เยอะกว่านี้ก็ให้เล่น3คูณ3คูณแล้วก็ให้พวก ตัวละครเราโจมตีต่อไปเรื่อยๆครับถ้าเราอยากไปทำอะไรก็ไปทำได้แต่ให้พวกนั้นโจมตีไปเลยเหมือนผมอะครับก็คือเวลาจะเล่นเกมเนี้ยคือผมก็กด3คูณกดคูณ3ให้เพิ่มเวลาเร่งความไวแล้วก็ ตอนนั้นคือผมก็ขายของไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยเล่นก็คือกดปั๊บแล้วก็ขายของเสร็จแล้วก็มากดอีกทีนึงกดอีกทีนึงอย่างเงี้ยเราก็เลยได้เพชรมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นถ้าใครอยากรู้ว่าเทคนิควิธีการได้เพชรเยอะก็เป็นแบบนี้นะครับผม มาเล่นต่อไปเลย เอ้ยเราเล่นข้ามด่านดีกว่าไหนๆเราก็มีเพชรเยอะแยะแล้วมา นี่ข้ามไปเลยครับ10ด่านนี่ พวกเลือดของ monster นะมันจะน้อยสุดๆเลยนะ ส่วนข้ามด่าน20ก็เลือดน้อยพอตัวอยู่แต่ถ้าเป็น300เนี่ยเลือดเยอะอยู่นะผมก็เกือบเคลียร์ไม่ไหวเนี่ย โอ้ monster มาโอ้โหมาสองตัวเลยมาสองตัวเลยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ด่วนเคลียร์ด่วนนี่เรียบร้อย เราข้ามมาไกลมาก เหมือนว่าไม่มี monster ตัวอะไรใหม่ๆนะ ตั้งแต่เราข้ามด่านมาหรือว่าให้เราถึง 1,000 ก่อนอะถึงจะมี monster มาใหม่ ผมเห็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เขาเล่นเกมนี้กันมานะ เห็นเขา อัปเดตตัวละครเยอะมากเลยนะ คืออัพกันเยอะเลยอะผมก็จะอัพบ้านก่อน เอ้ย อัพป้อมก่อน เดี๋ยวจะอัพป้อมก่อน เดี๋ยวโยขอเปลี่ยน ปืนไฟฟ้า โอเค ปืนไฟฟ้าครับ พร้อมยิงเลย ปืนใหญ่ ปืนแล้วก็อัปเดตมาเยอะแล้วนะ นี่มีตัวอะไรมาใหม่ ไม่มีมั้งในเนี้ย ผมว่าจะใช้เจ้าไอตัวเนี้ยใช้ไปก่อน มาอัพเลเวลก่อนครับ เราจะใช้ตัวนี้ไปก่อนเพราะว่า หูพลังตั้ง2,376แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ตั้ง 1,900 พลังเยอะอยู่นะ แล้วค้อนอ่ะ งั้นก็เราให้ค้อนมันแล้วกันนะ ให้ค้อนเพื่อเพิ่ม damage มันหน่อย อ่ะ อันนี้ด้วยนี่ด้วย เอาแหวนไปด้วย เพื่อเพิ่ม damage มัน ยิ่งเราใช้ปืนลำแสงไฟฟ้าเนี่ย มันทำให้แบบว่าเกมไม่กระตุกแล้วก็ไม่อะไรอีกด้วยนะ แต่ถ้าเราใช้พลธนูหรือใช้พวกดาบอะมันจะแบบทำให้โทรศัพท์มันค้างอะมันค้างไง โอเค โอเคฮะ ผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้มาอะไรมากก็แค่บอกให้ทุกคนว่า ว่าวิธีการหาเพชรคือหายังไงถ้าคนแบบติดงานหรืออะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ข้ามด่านไปที่เร็วที่สุดคือทำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผม โอ้ยผมขออัพก่อนดีกว่า อัพจึ๊บนี่อัพเลย โอเคนะฮะ ทุกคนชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบโยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้โยด้วยนะครับ กดไลค์ให้ถึง 3,000 subscribe เลยนะครับผม งั้นผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ